พี่วาวพี่วาวพี่วาวนี่นี่นี่มานี่ดีกว่า
ไหนดูซิ วิวอันนี้ดีอุ้ยอันนี้ดีกว่าอะไร
ดีฟังก่อนเขาอะมีฟิลเตอร์มาให้พี่วาวลองเล่นฟิลเตอร์เนี่ยนะมันอะกำลังฮิตใน TikTok มากเวลาเขาเลื่อน feed ไปใช่ป่ะเจอแต่คลิปเนี้ยอย่างเดียวเลยมีแต่คนเล่นฟิลเตอร์นี้เร็วลองเชื่อเขามันสนุกมากดูดูดู
โอ้ไม่เห็นจะมีอะไรเลยอ่ะ
ยังไม่ทันดูเลยดูก่อน
เฮ้ยเขาเลื่อนดูคลิปของเขาอยู่
โอ้ดูดูดู ไหนเราเล่นฟิลเตอร์อีกทีสิมันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอไม่เห็นจะน่ากลัวตรงไหนเลย เฮ้ย ไม่ไม่น่าใช่แล้วมั้ง ตกใจหมดสงสัยเผลอไปแกล้งวิว่าพี่วาวจนหลอนไปหมดแล้วมั้งเนี่ย
สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ เย้ในที่สุดพี่ก็ว่างแล้วกว่าหนูจะได้มาเล่นน้ำนะ
<laughs>
วันนี้ได้มาเล่นน้ำแล้วเย้
แล้วพี่วาวไปไหนแล้วเนี่ยว่า
นั่นไงคะยืนเต้น TikTok อยู่ตรงนั้นอะ
รีบเลยปะ
พี่วา
ฮะ
ไปเล่นน้ำกันเร็วไปเปลี่ยนชุดเร็ว
โอ้ยแป๊บนึงดิวีว่าว่าเขาขอเต้น TikTok ก่อนดีเนี่ยมันยังไม่สวยเลยอ่ะ เออขอเล่นก่อน
พี่วาไปเร็วไปเร็วนะ
โหวีว่าวันนี้พี่ว่าพี่วาจะไม่เล่นอ่ะเดี๋ยวพี่วานั่งดูแล้วกัน
โอ้อะไรอ่ะพี่พี่ถ้าพี่พี่ไม่ลงหนูก็ไม่กล้าลงนะ
ใช่ เอา
เอาก็นี่เดี๋ยวพี่วาเป็นคนนั่งดูไง
ใช่เดี๋ยวพี่วาขอเต้นอีกแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวลงไปเล่นด้วย
อืม
โหเปลี่ยนชุดแล้ว
เอ้า ไหนลองดูฟิลเตอร์ที่เขากำลังดังๆกันหน่อยสิ อืม ช่วงนี้ฟิลเตอร์นี้กำลังเป็นกระแสแล้วเนี่ย ไหนดูซิ โอ้โห เนี่ยเหรอ ฟิลเตอร์ที่กำลังดัง ไหนลองเล่นหน่อยสิ อุ้ยไม่เห็นจะน่าตกใจอะไรเลย น่ากลัวตรงไหนเนี่ย วิเดี๋ยวนะ ไปแกล้งพี่วาวด้วยดีกว่า พี่วาวพี่วาว
ไหนดูซิ
พี่วาว พี่วาว ยังไม่ลงน้ำใช่ปะ
อะไร ยัง
นี่นี่นี่มานี่ดีกว่า
วิวอันนี้ดีอุ้ยอันนี้ดีกว่าอะไร
ดีฟังก่อน เขาอะมีฟิลเตอร์มาให้พี่วาวลองเล่น ฟิลเตอร์เนี่ยนะ มันอะกำลังฮิตใน TikTok มาก เวลาเขาเลื่อน feed ไปใช่ปะเจอแต่คลิปเนี้ยอย่างเดียวเลยมีแต่คนเล่นฟิลเตอร์นี้เร็วลอง เชื่อเขามันสนุกมากดูดูดู
โอ้ไม่เห็นจะมีอะไรเลยอ่ะ
ยังไม่ทันดูเลยดูก่อน
เฮ้ยเขาเลื่อนดูคลิปของเขาอยู
เออดูดูดูแป๊บเดียวแป๊บเดียวดูดูดูนี่นี่เนี่ยดูดูดูเห็นไหมเห็นปะ
่ โอ้
เฮ้ย โทรศัพท์ ว้ายพี่วาโดนเขาหลอกอีกแล้ว
เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเฮ้ยได้ไง เฮ้ย เฮ้ย พังมะเนี่ย โอ้ยเขายังชั่วไม่พัง นี่ว่าทำอะไรเนี่ยฮะดูดิเล่นอะไรก็ไม่รู้ว่าโทรศัพท์เกือบพังแน่มาดูโอ้ยเขาเปียกหมดเลยเนี่ยอันนี้เขาจะถ่าย TikTok ต่อยังไงเนี่ยฮะถ่ายไม่เสร็จเลย
สมน้ำหน้ากระโดดลงไปแบบนั้นเลยเหรอ ไปแล้วบ๊ายบาย เฮ้ย แต่เธอว่าไปเอาไปแกล้งวีว่าดีกว่า เห็นแล้วน่ากลัวเลย
น้ำเย็น ข้างหลังเขาเล่นน้ำได้ยังไงเนี่ยโอ้ยเย็นขนาดนี้ ต้องลองดูไหมอ่ะ
เว้ย
โอ้ยตกใจ
โอ้ยมัวแต่เล่นจุ่มน้ำแบบนี้เมื่อไหร่จะเล่นน้ำฮะ มานี่มานี่นี่ว่าอย่าเพิ่งลงพี่วาวานะมีฟิลเตอร์มาให้ลองเล่นจะบอกว่าฟิลเตอร์เนี้ยกำลังดังแล้วก็ฮิตใน TikTok ตอนนี้
ได้เลยค่ะ
คนเขาเล่นกันเต็มเลยนี่นี่ดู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 นี่นี่นี่เห็นปะ
ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
ดูก่อนสิ
พี่วา
ว้าย ว้ายโดนหลอกสนิทเลย เห็นไหมโดนพี่หลอกแล ว ไปแล้ว บ๊ายบาย
โอ้ ยอาบน้ำ เฮ้ย
อ๋อ แกไม่ว่ากับพี่วานี่มาสื่อจริงๆเลย ไหนลองเล่นฟิลเตอร์อีกทีสิ มันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่เห็นจะน่ากลัวตรงไหนเลย โอ้ไหนไหนดูดู โอ้ไม่เห็นจะน่ากลัวเลย ก็แค่คนโผล่มาข้างหลัง เฮ้ย ถ่าย TikTok ธรรมดาดีกว่า ถ่ายเพลงอะไรดีอ่ะ อืม อันนี้ละกัน ก็ไม่มีใครนี่หว่า ตาฝาดหลอนไปเองแหละ เฮ้ย ไม่ ไม่ไม่น่าใช่แล้ว ตกใจหมด สงสัยเผลอไปแกล้งวิว่าพี่วาวจนหลอนไปหมดแล้วมั้งเนี่ย ไม่ยัง
จะดูแลเธอให้ดีทุกวันคอยใส่ใจกันไม่ยอมไปไหนสุขทุกข์หรือไม่สบายผ่านวันร้ายๆไปด้วยกันขอบคุณความรักและความหวังดีอยู่ตรงนี้เคียงข้างฉันขอให้รักเราเป็นนิรันดร์โฮ รักกันนานๆนะเธอ